วิกฤตสงครามรัสเซียและยูเครนจบลงที่ตรงไหน และควรปรับพอร์ตการลงทุนอย่างไร ติดตามได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Beauty Investor นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับวิกฤตสงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครนจะจบลงที่ตรงไหนนะคะ และควรปรับพอร์ตการลงทุนอย่างไรดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอเท้าความกันก่อนนะคะ ว่าทั้งสองประเทศเขาทะเลาะอะไรกันนะคะ สาเหตุการเข้าไปกดดันยูเครนของรัสเซียหลักๆเลยนะคะ มาจากการที่ยูเครนเนี่ยต้องการเข้าไปร่วมกับทางนาโต้นะคะ ซึ่งทำให้กองกำลังของนาโต้เนี่ยสามารถเข้าพื้นที่นะคะประชิดชายแดนของรัสเซียได้นั่นเองค่ะ เพราะว่ายูเครนเนี่ยมีพรมแดนที่ติดกับรัสเซียนะคะ นอกจากนี้ทางนาโต้นะคะยังสามารถเข้าติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งอาจทำให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนะคะรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนั่นเองนะคะ เพราะว่าประเทศของตนเนี่ยสามารถตกอยู่ในอันตรายได้ในอนาคตค่ะ เดิมทีนั้นนะคะในปี 1997 ค่ะทางกลุ่มของนาโต้นะคะให้สัญญากับทางประธานาธิบดีมีฮาอิลกอบาชอฟนะคะถ้าเกิดวิกกี้อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะของสหภาพโซเวียตว่าจะไม่ขยายดินแดนนะคะไปทางตะวันออกนั่นเองค่ะแต่พอตอนหลังนะคะสหภาพโซเวียตเนี่ยเกิดการล่มสลายขึ้นมานะคะทางนาโต้ก็ได้มีการขยายดินแดนออกมาเรื่อยๆค่ะทำให้ปัจจุบันนะคะนาโต้เนี่ยขยับดินแดนเข้าใกล้รัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะส่งผลให้คุณปูตินนะคะเกิดความไม่พอใจนั่นเองค่ะจึงเคลื่อนทัพมากดดันยูเครนนะคะอย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้นะคะรัสเซียเนี่ยพร้อมที่จะเจรจากับชาติตะวันตกนะคะโดยรัสเซียได้ยื่นเงื่อนไขไปกับทางนาโต้นะคะ2ข้อด้วยกันนี่ค่ะก็คือว่าข้อแรกก่อนนะคะนาโต้เนี่ยต้องไม่ให้ยูเครนเข้าร่วมโดยเด็ดขาดค่ะข้อที่2ให้ถอนทัพนะแล้วก็กำลังทหารทั้งหมดของสมาชิกที่เข้าร่วมองค์การนาโต้หลังปี 1997 นั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะโดยฝากฝั่งของอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยก็ได้ออกมาปฏิเสธโดยทันทีนะคะพอโดนปฏิเสธปั๊บในที่สุดค่ะประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยก็ได้ประกาศรับรองสถานะการเป็นรัฐอิสระของสาธารณรัฐประชาชนโดเนสนะคะแล้วก็สาธารณรัฐประชาชนลูฮันสก์นั่นเองค่ะซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคดอนบาสของยูเครนค่ะซึ่งทางรัสเซียเองเนี่ยก็ให้การหนุนหลังมาโดยตลอดนะคะการที่รับรองนี้นะคะทำให้รัสเซียเนี่ยสามารถส่งกองกำลังทหารเข้าไปยังพื้นที่ดังกล่าวได้ค่ะเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่อิสระแล้วนะคะแล้วก็ได้เปิดฉากการบุกรุกยูเครนอย่างเป็นทางการเลยเลยค่ะโดยปัจจุบันนะคะได้เข้าไปล้อมกรุงเคียฟเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งจะสอดคล้องกับสถานการณ์ที่ BBC คาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่ารัสเซียเนี่ยจะบุกได้ทั้งหมด 3 ช่องทางค่ะ ช่องทางแรกก่อนนะคะผ่านทาง 2 เมืองนะที่เพิ่งประกาศรับรองนั่นเองค่ะก็คือว่าโดเนสแล้วก็ลูฮัตส์นะคะส่วนช่องทางที่2ค่ะก็คือทางตอนเหนือของยูเครนค่ะหรือว่าประเทศเบลารุสนั่นเองนะคะส่วนช่องทางที่3ค่ะก็คือทางตอนใต้ในเมืองที่ยึดมาจากยูเครนในปี 2014 นะคะที่มีชื่อว่าไครเมียนั่นเองค่ะเอาละค่ะเรามาลองเปรียบเทียบกองกำลังของยูเครนแล้วก็รัสเซียกันบ้างนะคะก็จะเห็นได้ว่ากองกำลังของยูเครนเนี่ยมีจำนวนน้อยกว่าฝั่งของรัสเซียมากกว่าครึ่งเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นกองกำลังทหารแล้วก็อาวุธก็ตามค่ะซึ่งทางยูเครนเนี่ยน่าจะสู้ด้วยค่อนข้างยากลำบากทีเดียวค่ะเพื่อนๆคะแล้วทางนาโต้เองเนี่ยก็ได้ออกมาบอกอย่างชัดเจนนะคะว่าจะไม่ส่งกองกำลังทหารเข้าไปช่วยรบอย่างแน่นอนค่ะอย่างดีเนี่ยก็จะสนับสนุนในด้านของอาวุธนะคะแล้วก็การรักษาเท่านั้นค่ะซึ่งสถานการณ์ล่าสุดนะคะหลายๆประเทศรวมไปถึงสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็เน้นไปทางส่งอาวุธไปให้ยูเครนสู้กับรัสเซียนะคะโดยไม่ให้กองกำลังทหารเข้าไปร่วมรบนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่ามาตรการจากชาติตะวันตกส่วนใหญ่นะคะจะออกเป็นของการคว่ำบาตรรัสเซียมากกว่านะคะโดยได้ปิดท่อส่งก๊าซ Nord Stream 2 นะคะเพื่อไม่ให้รัสเซียส่งก๊าซมาขายในยุโรปได้ค่ะสำหรับมาตรการถัดไปนะคะก็คือการจำกัดการเข้าถึงสนามบินสถาบันการเงินนะคะแล้วก็อุตสาหกรรมหลักๆนะคะแล้วก็แบนบุคคลที่เกี่ยวข้องของรัสเซียอีกด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะข่าวล่าสุดประเทศพันธมิตรเนี่ยจะยกเลิกการให้รัสเซียเข้าถึงระบบการชำระเงินระหว่างประเทศนะคะหรือที่เรียกว่า SWIFT นั่นเองค่ะซึ่งน่าจะส่งผลร้ายแรงต่อ GDP ของรัสเซียทีเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะขณะที่ทางด้านคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNSC นะคะได้ลงมติคัดค้านการบุกรุกยูเครนของรัสเซียอีกด้วยค่ะแม้ว่าทางรัสเซียนะจะใช้สิทธิ์วีโต้ในฐานะประเทศสมาชิกถาวรก็ตามค่ะแต่ว่าผลการลงมติสะท้อนให้เห็นแล้วว่ารัสเซียนะคะค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวเดียวดายในการทำสงครามครั้งนี้นะคะโดยทางการจีนก็ลงมติเป็นงานงดออกเสียงเช่นเดียวกันค่ะรวมไปถึงธนาคารจีนหลายๆแห่งนะคะได้ยกเลิกการรับสินทรัพย์ของรัสเซียเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะแสดงให้เห็นแล้วว่าขนาดจีนเองนะคะยังไม่อยากเอาด้วยเลยค่ะแม้ว่าคุณสีจิ้นผิงเองเนี่ยก็เล็งๆนะคะที่จะยึดฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันกลับคืนมาเช่นเดียวกันนะคะทางรัสเซียเองค่ะก็เหมือนจะรู้ตัวเช่นกันค่ะก็เริ่มมีการเปิดช่องว่าสามารถเจรจากันได้นะคะถ้าเกิดว่ายูเครนเนี่ยยอมประกาศสถานะให้ตัวเองนะคะเป็นกลางแต่ทางยูเครนค่ะก็ยังไม่ได้ตอบสนองแต่อย่างใดค่ะในส่วนของผลกระทบต่อตลาดหุ้นกันบ้างนะคะจากกรณีศึกษาที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะก็คือว่าการที่รัสเซียเนี่ยเข้าไปยึดเมืองไครเมียจากยูเครนในปี 2014 นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเองก็ไม่ได้มีการส่งกองกำลังเข้าไปช่วยรบแต่อย่างใดนะคะและมาตรการตอบโต้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการแบนรัสเซียในทางเศรษฐกิจในด้านต่างๆเช่นเดียวกันแบบกับแบบนี้เลยนะคะถ้าหากว่าเรามาดูผลกระทบต่อตลาดหุ้นบ้างค่ะเพื่อนๆค่ะก็จะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นรัสเซียนะคะก็มีการปรับตัวลงมาทันทีค่ะกว่า 10% เลยนะคะก่อนที่จะมีการฟื้นตัวกลับมาได้หลังจากนั้นประมาณสัก 4-5 เดือนค่ะขณะที่ตลาดหุ้นอื่นๆนะคะพบว่าตลาดหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยปรับตัวลงมาหมดเลยนะคะยกเว้นตลาดหุ้นไทยที่พุ่งขึ้นสวนทางกับประเทศอื่นๆได้นะคะส่วนตลาดหุ้นยุโรปที่มีพรมแดนนะคะใกล้ชิดกับยูเครนมากที่สุดค่ะมีการปรับตัวลงมาเช่นเดียวกันค่ะประมาณสัก 4-5% นะคะส่วนตลาดหุ้นอังกฤษนะคะก็มีการปรับตัวลงใกล้เคียงเช่นเดียวกันค่ะซึ่งทั้ง2ตลาดนะคะใช้เวลาประมาณสัก 2-3 เดือนนะถึงจะฟื้นตัวกลับมาได้ค่ะส่วนทางหุ้นโลกแล้วก็หุ้นสหรัฐอเมริกานะคะก็มีการปรับตัวลงมาเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ 2-3% ค่ะอย่างไรก็ตามในรอบนี้นะคะเราก็ขอแบ่งออกเป็น3กรณีด้วยกันค่ะกรณีแรกก่อนนะคะก็คือว่านาโต้เนี่ยยอมส่งกำลังทหารเข้าไปร่วมรบ กรณีที่2นะคะนาโต้เนี่ยส่งแต่อาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปค่ะและกรณีสุดท้ายนะคะก็คือกลับมาเจรจาจูบปากกันได้นั่นเองค่ะเอาละค่ะเรามาพูดถึงกรณีแรกกันก่อนนะคะการที่นาโต้เนี่ยยอมส่งทหารเข้าไปช่วยนั่นเองค่ะแบบนี้นะคะสงครามน่าจะยืดเยื้อนะคะแล้วก็น่าจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นเยอะค่ะตลาดหุ้นน่าจะมีการปรับฐานลงมาแรงมากๆเลยนะคะราคาทองคำจะพุ่งขึ้นไปนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะกรณีนี้เนี่ยเราประเมินแล้วนะคะว่ามีโอกาสเกิดขึ้นน้อยที่สุดค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะจะเป็นการประทะกันระหว่าง2มหาอำนาจโดยตรงเลยนะคะซึ่งทั้งคู่เนี่ยแน่นอนมีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในมือนะคะดังนั้นเนี่ยการรบกันแบบนี้นะคะอาจจะลุกลามบานปลายไปถึงสงครามโลกครั้งที่3ก็เป็นไปได้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะถ้าเกิดว่ารบกันมาจริงๆนะคะรัสเซียเนี่ยน่าจะตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะเพราะว่ากองกำลังทหารนะคะรวมไปถึงเศรษฐกิจเนี่ยไม่สามารถเทียบกับกลุ่มนาโต้ได้นั่นเองค่ะในส่วนกรณีที่2กันบ้างนะคะก็คือว่าการที่นาโต้เนี่ยส่งแต่อาวุธเข้าไปช่วยยูเครนค่ะทำให้เกิดเป็นสงครามตัวแทนนั่นเองนะคะด้วยกองกำลังทหารของยูเครนที่มีน้อยกว่ารัสเซียค่ะยูเครนเนี่ยน่าจะตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อยู่ดีนะคะแล้วก็ถูกทางรัสเซียเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลใหม่ที่เข้าข้างรัสเซียขึ้นมาแทนค่ะแต่กรณีนี้นะคะต้องดูกันต่อไปเรื่อยๆค่ะว่ายูเครนเนี่ยจะยันรัสเซียได้นานแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนาโต้เริ่มส่งอาวุธเข้าไปช่วยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วละค่ะถ้าสงครามยืดเยื้อนะคะก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะว่ารัสเซียเนี่ยจะยืนระยะได้นานแค่ไหนค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจสู้ฝั่งนาโต้ไม่ได้แน่ๆนะคะโดยเฉพาะเมื่อถูกทั้งโลกเนี่ยมีการคว่ำบาตรแบบนี้นะคะกรณีนี้เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดค่ะแล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะมีการปรับฐานได้อีกเล็กน้อยนะคะถ้าหากว่าสงครามยืดเยื้อแล้วก็ไม่ยอมจบง่ายๆค่ะ และในกรณีสุดท้ายนะคะก็คือว่าการที่กลับมาเจรจากันได้นั่นเองค่ะซึ่งพอมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าตอนนี้รัสเซียเนี่ยดูเหมือนจะถูกทิ้งโดดเดี่ยวเดียวดายให้ทำสงครามอยู่คนเดียวนั่นเองค่ะแต่ว่าตนเองนะคะรัสเซียเนี่ยก็เปิดช่องให้เจรจาไว้แล้วด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ตัวเองก็ค่อนข้างเจ็บสาหัสเจ็บมากที่สุดเช่นเดียวกันนะคะจากการคว่ำบาตรของทั่วทั้งโลกนั่นเองค่ะเอาละค่ะมาถึงตรงนี้นะคะเพื่อนๆน่าจะมีคำถามนะคะว่าแล้วแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะปรับพอร์ตการลงทุนอย่างไรดีนะคะนิกกี้ให้คำแนะนำเอาไว้แบบนี้แล้วกันค่ะเพื่อนๆค่ะอย่างแรกนะคะแนะนำให้เพื่อนๆ wait and see ไปก่อนแล้วกันนะคะสำหรับสินทรัพย์เสี่ยงค่ะแต่สำหรับคนที่รับความเสี่ยงไม่ได้นะคะนิกกี้แนะนำให้ขายหุ้นยุโรปออกไปก่อนก็แล้วกันนะคะเพราะว่ายุโรปเนี่ยต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะพี่ใหญ่อย่างเยอรมันนะคะที่คิดเป็นสัดส่วนประมาณสัก 49% ของปริมาณทั้งหมดนะคะซึ่งการปิดท่อส่งก๊าซ Nord Stream 2 แล้วการคว่ำบาตรรัสเซียนะคะก็จะทำให้ราคาก๊าซเนี่ยพุ่งสูงขึ้นทันทีค่ะซึ่งก็จะไปกดดันเงินเฟ้อของยุโรปที่สูงอยู่แล้วนะคะและอาจทำให้ยุโรปต้องเผชิญกับภาวะที่เรียกว่า stagflation ได้ค่ะนี่ยังไม่รวมนับว่ายุโรปเองต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติผ่านช่องทางยูเครนอีกมหาศาลเลยนะคะเพื่อนๆคะซึ่งถ้าเกิดว่ารัสเซียเนี่ยยึดยูเครนได้นะคะท่อส่งก๊าซเหล่านี้ก็ถูกปิดเช่นเดียวกันค่ะแต่ถ้าถามว่าทำไมสหรัฐอเมริกาถึงไม่กังวลแบบยุโรปเขานะคะแล้วก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการคว่ำบาตรรัสเซียนะคะคำตอบคือแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะคำตอบก็คือว่าสหรัฐอเมริกานะคะนำเข้าจากรัสเซียน้อยมากๆค่ะโดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับยุโรปนะคะขณะที่การส่งออกไปยังรัสเซียก็น้อยมากๆเช่นกันค่ะหรือว่าพูดง่ายๆก็คือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ต้องพึ่งพารัสเซียนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องที่ทุกคนเนี่ยกังวลกันนะก็คือเรื่องของน้ำมันนะคะสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้มีการดอดไปคุยกับอิหร่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องของข้อตกลงนิวเคลียร์ค่ะทำให้มีโอกาสนะคะที่อิหร่านเนี่ยจะกลับมาส่งออกน้ำมันได้อีกครั้งค่ะเลยไม่ได้กังวลว่ารัสเซียเนี่ยจะไม่ขายน้ำมันให้นั่นเองค่ะนอกจากเรื่องเงินเฟ้อจากราคาพลังงานแล้วนะคะสิ่งที่น่าจะกดดันเงินเฟ้อต่อก็คือราคาธัญพืชนั่นเองค่ะเพราะว่ารัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะส่งออกธัญพืชรวมกันเนี่ยคิดเป็นสัดส่วน1ใน4ของโลกเลยทีเดียวนะคะไม่ธรรมดาเลยนะคะเพื่อนๆคะนอกจากนี้ค่ะรัสเซียเนี่ยยังเป็นผู้ส่งออก commodities รายใหญ่ของโลกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นพาราเดียมแพลตินัมทองคำแล้วก็น้ำมันอีกด้วยนะคะซึ่งจะส่งผลทำให้ราคาที่เกี่ยวข้องมีราคาสูงขึ้นตามไปด้วยแล้วค่ะโดยเฉพาะราคาของพาราเดียมที่รัสเซียเนี่ยส่งออกเป็นเบอร์1ของโลกนั่นเองค่ะข้อที่2ก็คือซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำรวมไปถึงน้ำมันเข้าพอร์ตเอาไว้บ้างนะคะเพื่อกระจายความเสี่ยงนั่นเองค่ะในกรณีที่สงครามเนี่ยมีความรุนแรงขึ้นมานะคะแต่ว่าอย่ามีมากเกินไปนะคะใน portfolio ค่ะควรที่จะมีไม่เกิน 10-15% ก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสงครามจบเร็วค่ะ แน่นอนค่ะว่าทั้งสองประเทศสามารถเจรจาได้นะ ราคาทองคำแล้วก็น้ำมันก็มีโอกาสที่จะลงแรงๆได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับคำแนะนำข้อสุดท้ายนะคะ หาจังหวะเก็บตลาดหุ้นที่มี correlation ต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปเอาไว้บ้างนะคะสำหรับคนที่ไม่รู้นะคำว่า correlation คืออะไรนะคะ ดังนั้นนิกกี้ก็ขออธิบายเอาไว้แบบนี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆค่ะ correlation ก็คือว่าการที่เราเนี่ยไปดูว่าสินทรัพย์ทั้งสองประเภทนะคะเคลื่อนไหวไปทางเดียวกันมากน้อยแค่ไหนค่ะ ซึ่งตลาดหุ้นที่มี correlation ต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะ นั่นก็คือตลาดหุ้นจีนแล้วก็เวียดนามนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะนิกกี้ขอส่งกำลังใจให้กับประชาชนยูเครนนะคะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ช่องทาง YouTube ของนิกกี้นะคะ มีคนติดตามเกิน 1,000 คนแล้วค่ะ เย้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ค่ะ แน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นิกกี้แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ จนกว่าเราจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ